มันมีบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษานะครับผมก็เป็นทีมงานอยู่ในนั้นแหละทำงานกัน ก็จะมีพวกที่ไปดีลงานกับพวกทำงานนึกภาพออกไหมเหมือนมีเอเจนต์อะเอเจนซี่เข้าไปตามบริษัทนี้บริษัทนี้ เพื่อนผมอะมันเป็นเอเจนซี่นะครับคือไอเนี่ยผมรู้จักมันมาตั้งนานแล้วนะครับ คือมันแบบเขาเรียกอะไรอะ มันเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งนะเรื่องราวนี้ผ่านมานานแล้วนะแล้วตอนนี้มันก็หายหัวไปแล้วผมก็ไม่เป็นไรละไม่เป็นไรเราต้องมีเรื่องที่ไม่ดีต่อกันก็มีนะครับ ก็เป็นบริษัทที่ปรึกษานะครับเล่าให้ฟังนะใครเป็นคนข้ามไปได้เลยนะฮะ ที่ปรึกษาเนี่ยงานนี้ที่มาเนี่ยก็คือว่าเขาบริษัทเขาจะมีโชว์รูมนึกภาพนึกโชว์รูมบอกนะแต่ก่อนอะที่โชว์รูมมันเป็น production ด้วย ก็คือผลิตเครื่องจักรขายนั่นแหละแล้วก็มีโชว์รูมโชว์รูมเพื่อมาแสดงเห็นว่าเฮ้ยที่นี่มีอะไรบ้าง แล้วเขาย้ายไอ้ส่วน production อะไปอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือโชว์รูมอยู่กับพื้นที่ว่างเปล่าเยอะๆนะครับแล้วมันก็อยู่ตรงหน้านิคมอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับตรงเนี้ยโชว์รูมเขาที่เอาโชว์รูมมาไว้เพราะว่าเป็นศูนย์ซ่อมนะครับหน้าที่ของศูนย์ซ่อมก็คือมันมีเครื่องอยู่ในโรงงานเนี่ยในนิคมนี่แหละตั้งหลายเครื่องเขาก็เลยเอาศูนย์ซ่อมมาไว้ตรงนี้ใกล้ๆกัน ได้ด้วยพาราคอร์ดมันเท่กว่านะครับ <laughs> ตายด้วยพาราคอร์ด <laughs> ตายแบบมีศักดิ์ศรี <laughs> แล้วมันอยู่หน้านิคมและไอ้ตัวของโรงงานเขาย้ายไปอีกที่หนึ่งแล้วนะครับเหตุผลที่ย้ายไม่ต้องสนใจเอาแค่ตัวนี้ ทีนี้ไอ้ส่วนของ Service and Maintenance เนี่ยนะครับโชว์รูม Service and Maintenance เนี่ยมันเป็นส่วนที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ครับมันเป็นส่วนของรายจ่าย วิธีของผมก็คือเขาให้ผม และทีมอะไปประเมินว่าโชว์รูมเนี้ยแล้วก็ส่วน after sales service ตัวเนี้ยจะเอายังไงนะครับเพราะมันเป็นรายจ่ายเขาต้องการจะลดรายจ่ายฮะเขาต้องการจะลดรายจ่ายของส่วนเนี้ยซึ่งวันๆผมก็เข้าไปดูเว้ยทำอะไรกันบ้างวะไอ้พวกเด็กที่อยู่ก็เป็นพวกวิศวะจบมาใหม่อะพวกเด็กมันไฟแรงอะแม่งเดินทั้งวันอะแต่มันไม่รู้มันจะทำอะไรมันเป็นส่วนโชว์รูมเข้าใจไหมทำความสะอาดเดินเครื่องมันตื่นเช้ามาสตาร์ทรถอะบรึ้นปั๊ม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 วาง ทุกวันงานมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย บ่ายๆก็โตเต้โตเต้แล้วโอทีก็ไม่มีเงินเดือนก็ประมาณนึงแล้วก็มึงเป็นวิศวกรนี่ใช่ป่ะถ้ามันมีปัญหาที อ่ะเขาจะเอาเครื่องจากเครื่องที่มีปัญหาไปเปลี่ยนให้ลูกค้าในนิคมเนื่องจากว่าเวลาเขาออกแบบเวลาคุณออกแบบบางทีถ้าออกแบบเป็นโมดูลนะออกแบบเป็นโมดูลสมมติโมดูลนี้เสียก็ยกแค่โมดูลนี้ไปเปลี่ยนนี่คือการออกแบบแบบนึงเนี่ยสมมติของเป็น2โมดูลเนี่ยแล้วแต่การออกแบบเครื่องจักรพอในเครื่องจักรที่เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบเป็นโมดูลแบบนี้มันเอาทุกสิ่งทุกอย่างยัดรวมกันเป็นก้อนเดียวกันเลยเว้ยคือถ้าไอ้ที่อะไรเสียตรงเนี้ยแม่งก็ต้องยกไปทั้งอันแต่ข้อดีของมันคือมันเล็ก นึกภาพออกไหมฮะมันจะเข้าไปรื้อตรงเนี้ยไม่ได้เหมือนมันอยู่อย่างเงี้ยของสามารถมันยัดอยู่อย่างนี้เลยมันซึ่งทำให้เครื่องจักรมีขนาดเล็กก็คือเป็นจุดขายของเขาแต่เวลาเสียคือเขายกทั้งเครื่องอ่ะก็เอาเครื่องที่มีเอาไปใส่ไว้เอาไปเปลี่ยนนะเหมือนก็ยกนี่มาซ่อมแล้วมันก็เข้าไปซ่อมกัน งานมีแค่นั้น งานก็มีเยอะไหม งานมันก็ไม่ค่อยเยอะพี่นั่นแหละเขาถึงมองว่าเขาจะยุบหน่วยงานเองไงเองอยากจะยุบหรืออยากจะอยู่กันต่อล่ะหน้าที่ผมใช่ไหมผมก็ต้องไปขุดมาว่ามันมีอะไรบ้างวะก็บอกอยู่ต่อก็ดีนะพี่บ้านผมก็อยู่บ้านมันก็อยู่แถวๆนั้นแหละนะครับคือมันเรียนจบที่นั่นมันก็ไปทำงานแถวแถวบ้านมันอ่ะมันก็ไม่ได้เช่าหออยู่นะทั้งหมดเลยนะคนในนั้นอ่ะ แล้วก็เลยว่า เอางี้ดิเดี๋ยวเข้าไปดูงานลูกค้าเมื่อไหร่อ่ะพาพี่ไปด้วย มันก็เข้าไปเว้ยพอวันที่มันมีงาน service อ่ะเข้าไปผมก็ติดรถไปกับมันด้วยก็แนะนำมาแล้วก็บอกว่าเอ้ยบอกว่าผมบอกผมเป็นผู้จัดการแล้วกันโกหกกันบอกว่าผมเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตกันแล้วกันนะครับก็เตรียมอย่างนี้พอเข้าไปปุ๊บแลกวงแลกบัตรเข้าไปก็เฮ้ยรู้จักคนที่เขาทำงานอยู่ฝ่าย พวก manager ไหมเขาแบบรู้พี่รู้ผมต้องไปให้เขาเซ็นเข้าไปเขาบอกเฮ้ยขอพบหน่อยดิพวกที่เขาดูแลฝ่าย production ก็เรียกมาพบก็สวัสดีครับก็คุยกันก็สอบถามกันนะคือเอาคนที่มันตัดสินใจได้เลยไงเข้ามาเลยนะครับผมก็เข้าไป ผมก็เลยถามว่าเฮ้ยพี่ มันมีงานอะไรที่พี่ทำซ้ำๆไหม ทำซ้ำๆแล้วก็ run เครื่องจักรเดิมๆอ่ะงานง่ายๆอ่ะงานซ้ำๆงานที่แบบยังไงก็ต้องใช้อ่ะผมแกล้ง ซื่อให้วิศวกรทำงาน แบบอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอ๋อมีก็ไองานเงี้ยก็เปิดมาให้ดูเลยอย่างเงี้ยสมมตินะเนี่ยก็พี่ก็ผลิตแล้วก็ใช้อ่ะ1,000 unit ต่อเดือนเนี่ยก็ใช้ทุกเดือนแหละงานประจำก็ทำเหมือนเดิมแล้วแหละก็ใช้เครื่องทำเหมือนเดิมอ่ะ1,000 unit ต่อเดือนนะสมมตินะ unit ละ5 บาทเดือนนึงผลิต1,000แล้วก็เปลี่ยนไปทำตัวอื่นก็ทำนี่เนี่ยซ้ำๆทุกเดือนก็ต้องกลับมาทำเนี่ยก็เวียนเปลี่ยนมาทำจาก production line ก็มาทำอันนี้ใหม่พอทำทุกเดือนก็เปลี่ยนไปพอทำครบพันก็เปลี่ยนไปทำตัวอื่นเข้าไหมทำครบพันก็เปลี่ยนไปทำตัวนี้ นี่แล้วก็ตัวนี้เลิกแล้วก็ set up เครื่องจักรใหม่แล้วเดือนหน้าใหม่ก็มาอีกเพราะมันทำแล้วมันต้องใช้งั้นเอาอย่างนี้สิพี่สมมตินะตัวนี้ตัวละ5 บาทเขาเคาะราคาไอ้เรื่อง material ไม่ต้องนะเอาหลักคิดอย่างนี้นึกว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกันตัวละ5 บาทใช่ไหมเอางี้พี่ผมเอาตัวเนี้ย พี่มาส่งที่โชว์รูมตรงนี้ดีกว่า ผมก็คิด5 บาทเหมือนกันอ่ะ พี่จ่ายจากที่พี่ต้องเอาพนักงานมาแล้วก็พี่ก็ต้องจ่าย5 บาทเป็นค่าเครื่องจักรค่าเครื่องมือค่าเสียเวลาค่าพนักงานเนี่ยก็เอา5 บาทมาจ่ายที่บริษัทผมดีกว่าผมดึงงานออก บริษัทพี่เวลาจะว่างละไอ้1,000เนี่ยเวลาว่างคนก็ว่างเครื่องจักรก็ว่างก็เอางานที่มันยากๆซ้ำซ้อนอ่ะไปให้ลูกน้องมันทำผมก็ดึงงานออกมาเปิด PO เข้ามาปุ๊บก็มาที่ร้านอ่ะมาที่โชว์รูมโชว์รูมก็มีเครื่องเหมือนที่นั่นแหละนะครับอ่ะโปรแกรมเอามาแล้วเรียบร้อยโหลดเข้าไปอ่ะแล้วก็ผลิตอันนี้ออกมาเอา raw mat อะไรเข้ามาผลิตอันนี้ออกมา ผมก็ได้ออเดอร์เข้ามาแล้ว นึกภาพออกไหมฮะดึงออเดอร์มาแล้วเวลาทำเนี่ยเครื่องจักรที่เนี่ยเนื่องจากออเดอร์มันยังไม่เยอะมันยังน้อยอ่ะ ที่นู่นเขาทำเดือนละพันปีหนึ่งก็ใช้12,000ถูกไหมก็ทำมัน12,000รอบเดียวไปเลยไงตามปูดเลยต้นทุนกูไม่ใช่5 บาทแล้ว ต้นทุนกูถูกกว่านั้นเยอะและไอเด็กที่ว่างๆมันก็มีเวลามานั่งทำนี่ไง พอมีเวลานั่งทำมาปุ๊บมี PO เข้ามาบริษัทใหญ่งงบอกเอ้าเอา PO มาจากไหนอะแล้วไปทำมันยังไงก็เอาเครื่องที่ run ลูกค้านี่แหละมาทำงาน แล้วเขาก็แล้วเขาก็ตัวของที่บริษัทใหญ่เขาไม่ได้มานะเพื่อนผมมาเป็นคนมาฟังข่าวแล้วก็ไปไอคนที่เป็น agent ก็เอาไปเรื่องไปเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เอาความอนุมัติมาก็ตั้งเครื่อง2เครื่อง3ก็เอา item 2 item 3ดึงมาจากบริษัทนั้นนะก็ได้ PO มาก็มีงานทำแล้วทีนี้เครื่องจักรแม่งก็เดินกันละจากเดิมเป็นศูนย์ซ่อมกลายเป็น production เฉยเลย small จากเดิมที่มีต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนงานนี้มันมีรายรับเข้ามาตบแล้วบริษัทใหญ่ไม่ปิดแล้วไม่ปิดแล้วมันมีเงินเข้ามาแล้วได้กำไรซะด้วย ก็ดึงงานมาอย่างเงี้ยมันก็รู้จักคนนั้นคนนี้แล้วมันก็ไปถอดไองานสเกลอย่างนี้ออกมาแล้วก็ทำให้เวลามันว่างแล้วไองานง่ายๆก็ถอดไปทำที่นี่ที่ไม่ต้องมานั่งทำให้มันเมื่อยแล้ว ที่บริษัทลูกค้าก็จะได้ไปทำงานอย่างอื่นไงเอาพนักงานออกไป upskill reskill ไปสิก็ไอ้นี่ไปแล้วไอ้วิศวกรที่อยู่ที่โชว์รูมเนี่ยก็เจรจาเรื่องค่าแรงปรับมันขึ้นมาจนสุดท้ายมี OT เพราะว่ามันมีงานไง งานซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับนู่นเลยแต่ใช้เครื่องจักรเนี้ยและเครื่องจักรนี้ก็ผลิตเครื่องนี้จริงๆด้วยนะ ก็มีงานเข้ามาสุดท้ายท้ายสุด เหตุการณ์มันคืออย่างนี้คือเพื่อนผมนี่มันไปดีลงานมามันไม่ได้ดีลแค่นี้ มันไปดีลมาว่ามันน่ะจะมาเป็นหัวหน้าแผนกที่นี่ไอ้สิ่งที่คิดเนี่ยมันเป็นไอเดียของมัน อันนี้มารู้หลังจากที่เลิกคบกันไปแล้วนะแล้วแต่ว่าเงื่อนไขของมันมีอยู่ว่าต้องให้บริษัทที่ผมทำอยู่เนี่ย ปิดตัดเลยตัดสัญญานะครับแล้วก็ออกไปเลยเพราะว่า บริษัทมันเดินได้แล้วผมเขาก็ตัดออกมาฝ่ายนี้ก็ตัดทีนี้ไอ้ที่บริษัทที่ผมไปทำงานเขาก็ยกออกทั้งกระบี่ก็คือไม่ต้องไปทำเป็นที่ปรึกษาของที่นี่แล้วแต่เพื่อนผมมาลาออกจากบริษัทที่ปรึกษาไปสมัครงานตรงนู้นมันจองไว้แล้วไงมันก็ไปเป็นหัวหน้าแผนกอยู่แผนกเนี้ย มันน่าแค้นมะ งานกูชัดๆนะกูว่าเป็นคนคิดเป็นคนดำเนินมันแค่เอาเรื่องไปเล่า นี่แหละผมเจอมาทรงแบบเนี้ยเจอคนแบบเนี้ย แล้วหลังจากนั้นก็แบบผมโคตรแบบโคตรแค้นเลยว่ะเฮียมีอะไรไม่พูดกันตรงๆวะจนสุดท้ายก็คือเขาก็ต้องอยากได้เงินน่ะทุกคนก็ต้องอยากทำงานอยากมีหน้าที่ที่มันดีอ่ะแล้วเขาก็ต้องการความมั่นคงอ่ะเพราะงานที่มันเป็นที่ปรึกษามันเป็นงาน job นี่มันไม่มั่นคงนะแต่เขาต้องการงานมั่นคงก็เข้าใจมึงนะว่ามึงคงต้องการความมั่นคงแต่เรื่องราวมันก็ผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะ แต่อย่างที่รู้ฮะเล่าเรื่องนี้เราได้อะไรเรามาถอดบทเรียนกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเราไม่รู้หรอกคนข้างตัวคุณเป็นยังไงหลังจากที่คุณโดนอภินิหารจากมันมาก่อนเราเดาไม่ถูกหรอกเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วด้วยพอถึงวันที่มันต้องเอาตัวรอดมันก็ต้องเอาตัวมารอดอ่ะถูกไหมก็เป็นเรื่องจริงนี่ก็คือเป็นวัฏจักรเป็นสัจธรรมของมนุษย์นะฮะ ข้อที่สองจากทั้งหมดเนี่ยนะผมว่ามันไปไม่รอดหรอกรู้ไหมทำไมเพราะวัฏจักรในการทำธุรกิจอ่ะมันมีทั้งหมด5เลเวลนะเลเวลที่1ก็คือจุดเริ่มต้นเลยจุดสตาร์ทเลยนะครับมีอินโนเวชันใหม่ๆ จุดที่2คือจุดที่มัน growth จุด growth ก็คือผมดึงงานเข้ามาได้เยอะขึ้นมีพนักงานตรงนี้เปลี่ยนเป็น production มากขึ้นมีคนมาดูงานมากขึ้นซึ่งแม่งทำงานได้จริงๆแล้วและเครื่องจักรนี่ก็ทำอยู่อ่ะก็มีคนมาดูมันก็ขายเครื่องของมันได้เยอะขึ้นพอขายเครื่องได้เยอะขึ้นเครื่อง run time เยอะขึ้น ความเสียหายของเครื่องก็เยอะขึ้นฝ่าย maintenance ก็เก็บเงินได้มากขึ้นถูกไหมเรามี production ด้วยเราก็ได้งานถูกไหม เบื่องานแล้วครูนอนอยู่บ้านฟังครูสบายใจกว่าลาออกแม่งเลยไปลาออก ไปคิดก่อนนะจะลาออกนะอย่าเหมือนกูนะเวลาออกมาเนี่ยถูกไหมพอมันเข้าในสู่ช่วง introduce ไปแล้วช่วง growth แล้วเนี่ยช่วงที่ผมออกอ่ะมันช่วง growth ช่วงสุดช่วงที่นี้ก็คือเป็น mature แล้วมันนิ่งออเดอร์คุณจะเริ่มตันคุณจะเริ่มเจอปัญหาแล้วแรกๆคุณจะไม่ค่อยเจอหรอกพอมันเริ่มตันมันก็จะเริ่ม decline แล้วพอออเดอร์คุณเริ่มหมดทีเนี้ยไอ้ manager อ่ะ manager ไอ้เพื่อนคนที่มันเข้ามาแทนอ่ะมันเข้ามาช่วง growth ตอนนี้วัฏจักรไปไม่ถึงไหนแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ตามแต่สุดท้ายท้ายสุดส่วนงานที่ผมถนัดที่สุดก็คือ ช่วงที่มันจะปิดกิจการช่วง recession แล้วปิดกิจการเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ปรึกษาผมมันคืออะไรจะปิดกิจการจะปิดกิจการหน้าที่ผมก็มีแค่นี้แหละยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเป็นบ้านนะสมมุติว่าคุณแม่งจะเจ๊งแล้วบริษัทคุณจะเจ๊งแล้วผมจะตั้งคำถามว่าพี่จะเอาบ้านไว้หรือจะเอารถไว้พี่ต้องขายทิ้งอย่างหนึ่งความหมายของผมเนี่ยนั่นแหละงานผมงานสองช่วงเนี่ยเป็นงานที่ผมถนัดมาก นะครับแต่ที่เพื่อนผมมันเข้ามาเนี่ยในวัฏจักรนะนี่คือวัฏจักรของธุรกิจมันเข้ามาช่วงนี้แล้วเพื่อนผมมันก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ฉลาดเลยมาก เดี๋ยวมันก็ตายนะครับไม่นานหรอกไอ้ช่วงหลังเนี่ยยากที่สุดนะครับซึ่งเวลามีงานมี job อะไรพวกเนี้ยถ้ามีงานประเภทเนี้ยเขาจะชอบเตะให้ผมไปทำสองเรื่องเนี้ยเพราะมันจะยากที่สุดมันต้องไปนั่งคุยกับคนที่เขาเสียเส้นทำให้เขาเสียเส้นน้อยที่สุด ไปแล้วเหมือนไปนั่งเล่าเรื่องตลกให้เขาฟังกับพี่รถสองคันพี่ขายหมดเลยแม่เก็บบ้านแล้วพี่เดินไปทำงานพี่รับได้ปั่นจักรยานไปโอเคไม่เฮียไหวแล้ว นั่นแหละงานของผมนั่นแหละเรื่องที่ผมโดนมานะครับแต่คนอื่นเป็นยังไงก็ลองมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับเข้าสู่